พามาดูข้าวหอมสยามนาปังนะครับ ตอนนี้ออกรวง ใกล้จะหางใสแล้วครับผม
บ่หลายดอกมันมันอยู่ช่วงเจ็ดสิบฮอดร้อยสามสิบ
นี่เป็นแปลงนาพื้นเดิมนะครับ ที่ปลูก ในรอบนาปีนะครับสำหรับข้าวเจ้าต้นเตี้ยหอมสยามนะครับ ต้นจะเตี้ยกว่าช่วงที่เราปลูกนาปีอยู่นะครับ แต่รวงกับเมล็ดนี่ ใกล้เคียงกันนะครับผม กำลังจะก้มรวงครับผม ครับนี่เป็นภาพรวมของแปลงนะครับสำหรับข้าวเจ้าหอมสยาม แปลงทดลองปลูกนาปังนะครับ เนื้อที่ประมาณสี่ไร่นะครับผม เป็นแปลงพื้นนาเดิมนะครับนี่ก็จะก็จะมีผลงานของนกนะครับจะมีรอย นกลงนะครับ นกจิกกินเมล็ดนะครับใน มุมมุมคันนานะครับเนื่องจากว่าตรงตรงนี้นะครับจะใกล้ต้นไม้นะครับผม ส่วนภาพรวมนะครับ ภาพรวมก็ ถือว่า ไม่เสียหายมากครับผมสำหรับ หอมสยามแปลงทดลองปลูกนาปังนะครับผม เมล็ดนะครับก็ ความใหญ่ของเมล็ดใกล้เคียงกับช่วงนาปีเลยนะครับผม รวงก็อาจจะ เล็กกว่าช่วงนาปีนิดนึงนะครับแล้วก็ต้นก็ เตี้ยกว่าช่วงที่เราปลูกนาปีนะครับ ผลผลิตก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นแปลงนาหวานนะครับทดลองหวานนะครับแปลงแปลงพื้นเดิม เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับผม สำหรับข้าวเจ้า ต้นเตี้ยหอมสยามครับผม